ถึงแก่ชีวิตขณะเข้าแถวเคารพธงชาตินำมาสู่คำถามว่าพิธีกรรมหน้าเสาธงยังจำเป็นหรือไม่ ความรักชาติเกิดจากการยืนเคารพธงชาติ หรือสามารถสร้างได้ในหนทางอื่น การบังคับยืนอย่างไร้เงื่อนไข คือการปลูกฝังระเบียบวินัย หรือการปลูกฝังให้รู้จักและจำนนต่อระบอบอำนาจนิยม มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้กับคำ ผกาใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่ค่ะทาง Voice TV ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา วันนี้คำถามที่จะให้คุณผู้ชมมาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านข่าวกับเรา คือคำถามที่บอกว่า คุณผู้ชมคิดว่าควรปรับรูปแบบของการเข้าแถวเคารพธงชาติหรือไม่ หลังจากมีข่าวนักเรียนเป็นลมเสียชีวิต ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมนักเรียนที่เสียชีวิตไปนะคะ ชื่อน้องโฟกัส เรียนอยู่ชั้นป สี่ คุณแม่นะคะก็ให้สัมภาษณ์สื่อนะคะ ก็บอกว่าน้องมีอาการปวดหัว แล้วก็ได้ให้กินยาพาราเซตามอลนะคะ แล้วก็ไปโรงเรียนตามปกติ หลังจากนั้นก็ได้รับโทรศัพท์ค่ะจากทางโรงเรียนว่าลูกสาวเป็นลมหมดสติพอส่งโรงพยาบาลนะคะ ก็มีชีพจรเต้นต่ำแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งแพทย์ระบุว่ากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน ซึ่งคุณแม่ได้ให้ความเห็นว่าเอ่อถ้าหากลูกไม่สบายนะคะเจ็บป่วยควรจะรีบพาไปหาหมออย่าละเลย มิฉะนั้นก็จะเกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งแขกก็รู้สึกว่าสิ่งที่คุณแม่พูดก็ถูก ถูกนะคะไม่ผิด แต่สิ่งที่เราควรจะมาคำนึงถึงมากกว่านั้น คือคำถามที่ว่าพิธีกรรมการยืนเคารพธงชาติ แขกไม่ได้บอกว่าการเคารพธงชาติไม่ดี ไม่ควรมายืนหน้าเสาธงหรืออะไรกันอีกต่อไปแล้ว แต่ว่ามันมีได้รูปแบบเดียวเท่านั้นหรือเพราะในอุณหภูมิที่เป็นอยู่ทุกวันนี้คุณผู้ชมในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมา อุณหภูมิบางวันเนี่ยมันขึ้นสูงไปถึง สี่สิบ องศา สี่สิบเอ็ด องศา สี่สิบสอง องศา หรือต่อให้อุณหภูมิประมาณ สามสิบ หรือ สามสิบห้า การต้องไปยืนกลางแจ้ง ยืนกลางแดด มันเป็นความทรมานต่อให้ไม่ถึงชีวิต แขกขอให้ช่วยกันตั้งคำถามง่ายๆแค่นี้เองค่ะว่าการยืนกลางแดด ให้ประโยชน์อะไรแก่นักเรียนและครูบ้าง เรื่องการจะไปยืนเคารพธงชาติยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะคะว่าลำพังการที่เราไปยืนร้องเพลงชาติหน้าหน้าเสาธงชาติทุกวัน มันทำให้เรารักชาติได้จริงหรือเปล่า ความรู้สึกคึกคักรักชาตินั้นน่ะมันสร้างได้ด้วยวิธีอื่นไหม มาดูดีเบตกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมในเว็บเด็กดีเขาก็แบ่งออกมาสองฝั่งเลยค่ะ มีฝั่งที่บอกว่าเคารพธงชาติจำเป็นสินะคะเหตุผลเขาก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ทำต่อๆกันมาเราก็ทำต่อๆไปเถอะไม่เสียหายอะไรเราเป็นคนไทยก็ต้องเข้าแถวเคารพธงชาติสิเป็นคนพุทธจะได้สวดมนต์ด้วยได้ฟังผอ.ให้โอวาทด้วยจะได้เอาไปปรับปรุงตัวเองฝ่ายที่ตั้งคำถามว่าเข้าทำไมให้เหตุผลแบบนี้ทำต่อๆกันมาเพื่ออะไรแดดก็ร้อนเมืองนอกไม่เห็นทำกันเลยไม่เคารพธงชาติไม่ได้แปลว่าไม่รักชาตินะแล้วคนศาสนาอื่นลาคริสต์อิสลามต้องนั่งฟังคนพุทธสวดมนต์ด้วยหรือนี่สิ่งที่อยู่ในเว็บเด็กดีนะคะผอ.ก็พูดทุกวันนั่นแหละเรื่องเดิมๆกินเวลาเรียนหนังสือคาบแรกด้วยอ่ะคุณผู้ชมฟังเหตุผลสองฝั่งนี้แล้วคิดอย่างไรยังมีนะคะในบล็อกของบรรดาเด็กนักเรียน ชื่อว่า breaking bowler ก็คือว่าการแหกออกมาจากกะลาน่าสนใจมากเขาก็ไปตั้งคำถามแบบนี้บอกว่านี่เป็น เสียงเล็กๆจากนักเรียนนักเรียนเหล่านี้ก็มาตั้งคำถามหลายเรื่องเลยคุณผู้ชมแล้วหนึ่งในหลายๆเรื่องที่เขาตั้งคำถามก็คือตั้งคำถามว่าเข้าแถวเคารพธงชาติมีประโยชน์จริงหรือเขาบอกว่าไอ้พิธีกรรมเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยจอมพลปนะคะแล้วทุกวันนี้เอ่อ เรายังควรทำต่อไปไหม เขาเขียนน่าสนใจคุณผู้ชมเขาเขียนว่า เอ่อเรายังไม่สามารถหาเป้าหมายของสิ่งที่ผู้ใหญ่ยัดเยียดลงไปได้เลยสุดท้ายนี้พวกเราไม่ได้ต้องการให้จำเป็นยกเลิกการเข้าแถวเคารพธงชาติแต่พวกเราขอเป็นหนึ่งเสียงเล็กๆที่อยากให้ผู้ใหญ่ประเทศนี้รับฟังเด็กไทยไม่ใช่ก้มหน้าก้มตายัดเยียดสิ่งที่หาประโยชน์ไม่ได้ให้กับเด็กๆก็น่าสนใจคือเขาบอกว่าเขายังหาประโยชน์ของการไปยืนเคารพธงชาติ ทุกๆวันเนี่ยเขายังนึกไม่ออกเลยว่ามันจะมีประโยชน์อย่างไรฝ่ายผู้ใหญ่ก็บอกว่าเป็นการฝึกระเบียบวินัย เขาก็จะต้องถามต่อว่าแล้วระเบียบวินัยเนี่ยมันฝึกด้วยวิธีอื่นได้ไหมการไปยืนนะคะยืนเฉยๆแล้วเวลาที่มีการให้โอวาทเนี่ยบางทีก็ยาวเกินไปแล้วกินเวลาเรียนหรือเด็กควรจะได้ไปทำกิจกรรมอื่นๆที่มันมีประโยชน์กว่านี้มันจะมันจะเป็นการฝึกได้มากกว่าหรือเปล่าแล้วนะคะแล้วถ้าว่าชุดนักเรียนเอ่ยการตัดผมสั้นการเอ่อมัดโบเท่านั้นการผมติ่งหูเท่านี้ทำให้เด็กไทยคนไทยมีระเบียบวินัยจริงถ้าเรา practice หรือทำกันมาตั้งแต่สมัยจอมพลปคุณผู้ชม ห้าสิบหกสิบ ปีที่ผ่านมาเรายังไม่เคยเลิกพิธีกรรมนี้เลยเนี่ย ถ้าหากว่ามันฝึกระเบียบวินัยจริงเพราะเหตุใด ประเทศไทยและคนไทยจึงเป็นประเทศได้ชื่อว่ายุ่งเหยิงรกรุงรังหาระเบียบไม่ได้มาก ประเทศหนึ่งนะคะ แล้วเท่าที่แขกหาข้อมูลมาว่ามีประเทศไหนอีกที่มีการเคารพธงชาติแล้วก็มีดีเบตคล้ายๆเรามีประเทศอินโดนีเซียค่ะคุณผู้ชมแล้วอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูบางประเทศก็ยืดหยุ่นได้ประเทศจีนนะคะมีข่าวเมื่อสองปีที่แล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์มีหมอกควันเยอะมากไม่สามารถไป เคารพธงชาติในกลางแจ้งได้ก็เลยย้ายค่ะย้ายมาเคารพธงชาติในห้องเรียนก็มีธงชาติอ่ะแล้วก็เคารพธงชาติในห้องเรียนนี้ได้เหมือนกันแล้วรูปนี้ก็น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมว่านี่ขนาดประเทศจีนเด็กนักเรียนเขายังแต่งตัวตามสบายไม่ได้มียูนิฟอร์มอะไรเพราะฉะนั้นการเคารพธงชาติที่เราทำต่อๆกันมาตั้งแต่สมัยจอมพลป.เราสามารถยืดหยุ่นได้ไหมเราสามารถปรับให้มันกระชับลงเราสามารถปรับให้มันสั้นลงได้ไหมถ้าหากว่าเรายังเชื่อว่าถ้าไม่มีการเคารพธงชาติทุกเช้าทุกเย็นเนี่ยความรักชาติจากประชาชนไทยมันจะเหือดหายไปหมดเด็กจะไม่รู้จักว่าชาติคืออะไรทั้งๆที่ที่มาของการเคารพธงชาติในหลายๆประเทศอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ไทยมันเกิดขึ้นมาในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ญี่ปุ่นนะคะมาบุกภูมิภาคนี้แล้วญี่ปุ่นตอนนั้นก็กำลังคลั่งชาติกำลังบ้าระบอบอำนาจนิยมบ้าระบอบทหารนิยมเพื่อที่จะนำประเทศชาติไปสู่สงครามโลกแล้วมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะชนะสงครามแล้วสถาปนาความเป็นมหาอำนาจขึ้นมาได้แล้วไทยอินโดนีเซียหลายๆประเทศใน Southeast Asia หรือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะอยู่ในฝ่ายเดียวกันกับญี่ปุ่นแล้วก็อยู่ภายใต้ระบอบที่รู้สึกว่าจะต้องคลั่งชาติประมาณนั้นแต่ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมญี่ปุ่นก็แพ้สงครามแล้วไม่ได้มีการเคารพธงชาติหรือจะมาร้องเพลงชาติคลั่งชาติแบบยุคก่อนสงครามแต่ประเทศที่เคยเข้าร่วมรบกับญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองยังจะอุตส่าห์รักษาพิธีกรรมแบบก่อนสงครามโลกเอาไว้ใครก็ต้องฝากไว้ว่า เรายังจะเชื่อแบบนั้นจริงหรือเปล่าแล้วลองไปสำรวจดูนะคะว่าในโลกนี้ประเทศที่เขาเป็นหนึ่งทางการศึกษาเป็นหนึ่งในเรื่องระเบียบวินัยประเทศในฟินแลนด์ในยุโรปในหลายๆประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขายังรักษาพิธีกรรมแบบนี้ไว้หรือไม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมอาจารย์กุลธิดารุ่งเรืองเกียรติซึ่งเป็นนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาอยู่ในสายกับเราสวัสดีค่ะอาจารย์กุลธิดาค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะอาจารย์สอนอยู่ที่ดรุณศิกขาลัยซึ่งเป็นโรงเรียนจัดได้ว่าเป็นโรงเรียนทางเลือก ใช่ไหมคะค่ะแล้วที่โรงเรียนอาจารย์เอ่อเคารพธงชาติไหมคะ
ค่ะ มีเหมือนกันค่ะ ก็แต่ว่าเราไม่ได้ทำกันที่เสาธงนะคะ
ค่ะ
เราทำกันที่หน้าห้องเรียนซึ่งจะอยู่ในอาคาร
แสดงว่าในการเคารพธงชาตินั้นเอ่อแล้วจะจะได้เห็นเสาธงไหมคะอาจารย์
ไม่ไม่มีเสาธงอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่มีเพลงชาติ
แปล <laughs> แล้วแล้วนักเรียนโรงเรียนอาจารย์เนี่ยเขามีความรักชาติตามปกติไหมคะไม่ได้เห็นเสาธง
เอ่อต้องไปถามเขาดูนะคะ เท่าที่เท่าที่เขาจบกันมาเขาก็เรียนจบกันมาได้ปกติ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่ได้แบบมีวินงวินัยตามปกติไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ก็เรียนจบกันได้
ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการพิสูจน์ว่า การเคารพธงชาติหรือว่าการจะร้องเพลงชาติเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องออกไปยืนกลางแจ้งเราจะต้องมีสัญลักษณ์เสาธงใหญ่ๆให้นักเรียนเห็นต่อหน้าต่อตา
จริงจริงๆแล้วระเบียบระเบียบหลายฉบับเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นระเบียบกระทรวงศึกษาปี
ค่ะ
สี่เจ็ด เรื่องธงชาติหรือแม้กระทั่ง ที่ระเบียบเก่ากว่านี้ปีสองเก้าอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ระบุชัดเจนว่ามันจะจำเป็นจะต้องยืนกลางแดด หรือจะ
อาจารย์ค่ะ
ต้องมีเสาต้องมีธงอันใหญ่
อาจารย์คะแล้วมันมาจากไหนคือมันดูเป็นการเอานักเรียนไปทรมานมากกว่าที่จะฝึกระเบียบวินัยให้กับนักเรียนนะคะ
คือคือจริงๆเสาธงอะค่ะถ้าถ้าสมมติมันอยู่จากตึกมันเห็นก็เห็นได้เหมือนกันก็เข้าแถวได้เหมือนกันจริงๆหลายโรงเรียนก็เข้าแถวในตึกแล้วนะคะปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ ค่ะทีนี้อาจารย์ทำสนอาจารย์ทำเรื่องประวัติศาสตร์การศึกษาของของโลกด้วย เอ๊ะระบบที่ให้โรงเรียนเนี่ยมีการฝึกเด็ก คล้ายๆกับระบบของการฝึกนักโทษในคุกแล้วมีระบบของการทรมานทรมานตนประมาณหนึ่ง มันมันเคยมีอยู่ในโลกนี้จริงๆใช่ไหมคะอาจารย์
เอ่อ ถ้าถ้าแบบถึงขั้นเป็นนักโทษอะไรขนาดนั้นจุยคงตอบแทนไม่ได้เพราะคงไม่มีประเทศไหน
ค่ะ
ยอมออกมาบอกว่าประเทศตัวเองทำแบบนั้นน่ะนะคะแต่ว่าการเข้าแถวเนี่ย
ค่ะ
มีอยู่ในหลายเคยมีอยู่ในประวัติศาสตร์หลายประเทศอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วค่ะแล้วเขายกเลิกไปตอนไหนเพราะอะไรคะ
เอ่อหลายประเทศยกเลิกไป ในในยุคที่ประเทศเนี่ย เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ออกมามีปฏิสัมพันธ์กับโลกมากขึ้นว่าอย่างนี้ดีกว่า
ยังไงคะอาจารย์ตอนนี้ประเทศไทยก็มีปฏิสัมพันธ์กับโลกมากนะแต่เราเรายังรู้สึกว่าเราถ้าไม่มีสิ่งนี้โรงเรียนมันไม่เป็นโรงเรียนนะคะ
จุ้ยว่ามันมันมาจากความที่เราทำกันมาจนชินซึ่งอย่างในประเทศไทยในบริบทไทยอะค่ะเราทราบกันดีว่าการเคารพธงชาติอะไรเหล่านี้เกิดขึ้นในยุคจอมพลปซึ่งเราทราบกันอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็ทำกันมาจนชินในระเบียบต่างๆนานามันไม่ได้กำหนดชัดเจนขนาดนั้นว่าเราต้องทำแบบนี้แต่มันก็ยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง
ทีนี้ถ้าแขกอยากจะถามอาจารย์ว่าเอ่อความความเปลี่ยนแปลงมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ไหม สำหรับประเทศไทยแล้วถ้าหากมันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องเริ่มจากที่ไหนค่ะ
เอ่อจุยคิดว่าผู้บริหาร โรงเรียนต่างๆจะต้องเข้าใจว่ากฎเนี้ยมันไม่ได้ strict มันยืดหยุ่นกว่ากว่านั้นจุยเข้าใจว่าเอ่อโรงเรียนจะถูกประเมินโดยสมศนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสำนักงานรับรองมาตรฐานประเมินคุณภาพการศึกษาเนี่ยเข้าใจในส่วนนั้น แต่มันก็ยืดหยุ่นได้ กว่าที่เป็นอยู่ ซึ่งต้องอยู่ในวิจารณญาณของผู้บริหารสถาบันการศึกษานั้นๆ
ค่ะ เพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าการการเคารพธงชาติแล้วการที่จะต้องเอานักเรียนมายืนแล้วแต่โรงเรียนเนี่ยก็ยืนมากยืนน้อยก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะอาจารย์ขึ้นอยู่กับระดับของ
ใช่ค่ะ
ระดับของความความเป็นเสรีนิยมของแต่ละโรงเรียนหรือขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้บริหารแต่ละโรงเรียนด้วยนั่นเท่ากับว่า สิ่งนี้มันไม่ได้ถูกบังคับใช้ในเชิงกฎหมาย
ในเชิงกฎหมายอย่างถ้าเป็นกฎกระทรวงไม่ได้เขียนไว้ชัดเจน
แต่มันถูกบังคับใช้ในเชิงวัฒนธรรมและความเคยชินมากกว่า
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้น วิธีแก้ของมันนะคะอาจารย์ดูจะยากยิ่งกว่าการแก้กฎหมายอีกนะคะเพราะว่ามันดำเนินไปบนความยินยอมพร้อมใจ ของทุกภาคส่วนในสังคมไทย
จุ้ยมองว่าการเปลี่ยนแปลงถ้าสมมติให้ให้มาบอกว่ายกเลิกหยุดเดี๋ยวนี้
ค่ะ
สิ่งนั้นน่าจะก่อให้เกิดปัญหามากกว่าที่จะเป็นทางแก้ปัญหาแต่เราสามารถค่อยๆเปลี่ยนมันได้ไหม
ค่ะ
อย่างเช่นเราเพิ่มบทบาทนักเรียนในกระบวนการเข้าแถวเหล่านี้ได้ไหมให้นักเรียนออกมาพูดอะไรที่เขาอยากพูดบ้างได้ไหม
อืม ค่ะ
คือยังอาจจะยังคงกระบวนการบางส่วนอยู่บ้าง แต่เพิ่มบทบาทนักเรียน
ค่ะ อืมน่าสนใจมากค่ะ
แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนไป
ค่ะ
แบบนี้ค่ะ
ค่ะคืออาจารย์เสนอว่าอยู่ๆเราจะไปเปลี่ยนวัฒนธรรมอันนี้ซึ่งมันดำเนินมาระยะหนึ่งจะพูดว่าเก่าแก่ก็ไม่ได้นะคะอาจารย์หลายๆคนชอบเถียงว่าไม่นี่มันเป็นแบบสิ่งที่ประพฤติต่อกันมายาวนานมากมันมันเราเพิ่งทำกันมายังไม่ถึงร้อยปีแต่ก็นั่นแหละ
ก็ไม่เชิง
เราถือมันเป็นอัตลักษณ์ของเราไปแล้วอยู่ๆจะไปอยู่ๆจะให้เปลี่ยนก็คงเป็นไปไม่ได้แต่อาจารย์เสนอว่าเปลี่ยนรูปแบบใหม่ได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แทนที่จะให้ผู้อำนวยการโรงเรียนพูดก็ให้นักเรียนสลับกันออกมาพูดแทน
ค่ะ บ้างใช่ค่ะ
ค่ะแล้วตามฤดูกาล
ใน แล้วแล้วคือจริงๆแล้วในกระบวนการที่นักเรียนจะต้องมาพูดเรื่องอะไรสักเรื่องเขาก็ได้เรียนรู้เป็นกระบวนการเรียนรู้ของเขาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะนอกจากให้นักเรียนออกมาพูดแทนที่จะให้ผอพูดหรือครูปกครองออกมาพูดแล้วอาจารย์คิดว่าเราทำอะไรได้อีกค่ะ
ค่ะ เอ่อในในบริคืออาจจะต้องทำความเข้าใจกับผู้บริหารโรงเรียนด้วยนะคะในบริบทปัจจุบันในบริบทที่เราเป็นพหุวัฒนธรรมมากๆเนี่ย กระบวนการเข้าแถวที่มันยืดยาวและมันก็มี เอ่อพิธีกรรมหลายอย่างเหลือเกินมันยังเหมาะอยู่หรือเปล่าสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ผู้บริหารสถาบันการศึกษาควรจะต้องมาคุยกันได้แล้วอะค่ะ
ค่ะ หลายๆคนเขาพูดอย่างนี้ด้วยนะคะอาจารย์ว่าเอ๊ะเราจะมากังวลว่าเด็กเนี่ยเข้าแถวเป็นลมตายแต่ก็แค่หนึ่งรายเท่านั้นนักเรียนอีกเป็นแสนๆคนเขาก็เข้าแถวอย่างนี้กันมาหลายสิบปีก็ไม่เคยมีใครตาย เราจะเอาการตายของนักเรียนหนึ่งคนเนี่ย มาปรับปรุงเรื่องพิธีกรรมอันแสนจะศักดิ์สิทธิ์นี้ของเรามันไม่เหมาะสมหรือเปล่า อาจารย์คิดยังไงคะ
เอ่อสำหรับจุ้ยนะคะ ถ้าถ้าเรามองให้ แฟร์ทั้งสองฝ่ายถ้าสมมติน้องป่วยอยู่โอเค
ค่ะ
น้องไม่สบายแล้วก็แสดงความเสียใจไว้ตรงนี้ด้วย อันนี้จบไปนะคะแต่การที่จะต้องยืนเข้าแถวกลางแดดกลางแจ้งเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะอย่างไรเนี่ยสำหรับจุ้ยโดยส่วนตัวแล้วจุ้ยไม่เห็นด้วยอยู่แล้วมันมี
ค่ะ
กระบวนการที่ทำได้มากกว่านั้น แล้วสิ่งนี้สะท้อนมุมมองทางการศึกษาของไทยทั้งระบบก็คือเราไม่มีความยืดหยุ่นใดๆเลย เรายังยึดถืออยู่กับกระบวนการที่มันเป็นมาเรื่อยๆ โดยที่ไม่ไม่ได้มีใคร หรือมีอาจจะมีนะคะแต่ก็ยังไม่ได้เกิดการกระทำกันเป็นวงกว้าง ให้เกิดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าลองคิดว่ามันเหมาะกับบริบทสสถานที่ที่เราเป็นอยู่หรือเปล่าจุยจุยค่อนข้างมั่นใจว่ามีโรงเรียนที่ได้ปรับกระบวนการนี้ไปแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ยังมีโรงเรียนอีกหลายโรงเรียนที่ยังไม่ไม่ได้ปรับให้เข้ากับบริบทต่างๆ
นอกจากจะไม่ปรับแล้วอาจารย์เขายังถือว่านี่เป็นหน้าเป็นตาเป็นสิ่งที่ขาดเสียไม่ได้เป็นการฝึกระเบียบวินัยเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญกับมันมากๆซะด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะดังดังนั้นวิธีที่ที่เราอย่างที่จุ้ยบอกไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันยังสำคัญกับเขาอยู่แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งจะไปสั่งว่าคุณมันมันไม่สำคัญแล้วนะมันคงยาก
ค่ะ
จะสั่งเป็นกฎหมายก็คงไม่ได้ดังนั้นวิธีแก้สำหรับจุ้ยคือแบบนี้ค่ะค่อยๆค่อยๆลองเปลี่ยนบทบาทกระบวนการนี้ดูแล้วดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์กุลธิดามากนะคะที่มาร่วมเป็น In Your Voice กับเราเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วไปพบกันในช่วง In Your View ค่ะ ข่าวนี้จากแฟนเพจของ Daily News Online ค่ะคุณเพียงพิษบอกว่า ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะเปลี่ยนจากยืนเคารพธงชาติหน้าเสาธงมาเป็นยืนเคารพธงชาติในตึกหน้าห้องเรียนดีกว่าไหมเพราะโลกร้อนขึ้นมากจากสมัยก่อนสงสารเด็กนักเรียนคุณภูผามีใครรับรู้มาก่อนหรือเปล่าเป็นโรคหัวใจไม่ปกติเสียใจด้วยเป็นบทเรียนจริงๆส่วน แฮชแท็ก In Her View ค่ะคุณสมภพบ้านเรายึดติดระเบียบโบราณไม่คำนึงถึงความเป็นจริงเคารพธงชาติในร่มก็ได้ไม่เห็นจะต้องให้เด็กไปยืนตากแดดนานๆไหนจะร้องเพลงชาติสวดมนต์ฟังผอ.พูดเสื้อเปียกเหงื่อกว่าจะเข้าที่ร่มได้น่าจะเลิกระเบียบแบบนี้ได้แล้วมันไม่ช่วยให้เด็กเรียนดีขึ้นเลยนี่แขกเห็นด้วยทุกประการเลยค่ะคุณณัฐยาสมควรปรับเน้นวิชาการเถิดจ้า คุณชนิดา การศึกษาไทยเน้นผิดจุดเอามากๆ ไทยเน้นระเบียบวินัยเหมือนแบบทหาร ไม่สนใจเนื้อหาความรู้ที่เด็กควรได้รับ เอาเวลาที่ต้องยืนเข้าแถวตอนเช้าทุกวัน ไปให้เด็กเรียน หรือทำกิจกรรมในหลักสูตรจะเป็นประโยชน์กว่า คุณอรัญญา แดดตอนพศนี้ไม่เหมือนสมัยก่อน อุณหภูมิต่างกันมาก ชอบอ้างว่าเมื่อก่อนทำกันได้ไม่เป็นไร ก็เมื่อก่อน สามสิบ องศา เดี๋ยวนี้ สี่สิบ บวก ต่างประเทศถ้าร้อนมาก จะให้เด็กหยุดไหนว่าชอบปรับให้เป็นแบบสากลยังไงล่ะ คุณพงศิริค่ะ ไม่เห็นได้ประโยชน์อะไร ร้อนก็ร้อน ต้องมานั่งฟังโอวาทซ้ำๆเดิม กล่าวคำปฏิญาณอะไรก็ไม่รู้ ต่อด้วยสวดมนต์นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ชนชั้นนำพยายามปลูกฝังให้เราเคยชินตั้งแต่เป็นเด็กสยบยอมต่ออำนาจโดยการมายืนเรียงแถวต่อหน้าผู้มีอำนาจที่จะสั่งตรงซ้ายขวาหันยังไงก็ได้ วิชาลูกเสือก็เช่นกัน คุณนิกเราชอบวันที่ฝนตกเข้าแถวหน้าห้องอาจารย์ประจำชั้นพาเมาส์มอยในโฮมรูม คุณธนัทตรวจสุขภาพให้เด็กๆ ทั้งโรงเรียนปีละสองครั้ง หรือตรวจบ่อยๆ ก็น่าจะดีค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ แขกสนใจตรงความคิดเห็นของคุณพงศิริค่ะ ที่บอกว่ามันเป็นการปลูกฝังให้เด็กสยบยอมต่ออำนาจ โดยการมายืนเรียงแถวต่อหน้าผู้มีอำนาจ ที่จะสั่งซ้ายหันขวาหันอย่างไรก็ได้ วิธีการแบบนี้นะคะทำตามๆกันมา โดยไม่เคยตั้งคำถาม โดยไม่เคยคิดวิพากษ์ว่าสถานการณ์ของประเทศชาติ สถานการณ์บริบททางสังคมเปลี่ยนไปแล้วอย่างไร สักแต่อ้างกันว่าก็เคยทำกันมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิม แล้วตั้งหน้าตั้งตาทำกันต่อไป ก็ต้องคงทิ้งไว้ให้กับคุณผู้ชมค่ะว่าการศึกษาของเราจะเจริญก้าวหน้าได้ไหม ในท่ามกลางการมีชีวิตอยู่โดยไม่เคยตั้งคำถามเลย วันนี้รายการ In Her View จะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ